ขนมรัวเมื่อกี้ ขนมคิงค่ะ เมื่อกี้
Ok, comme ça.
แต่เอาอีกละมาเนาะเอาอีกโอยเอาพืชละมาเอาอีกโอยลิล
Non.
เนาะใช่ปะ นี่ก็ใช่ ค่ะ แล้วก็เอาแป้งทับอีกฝาหนึ่งค่ะนี่มีทุกอย่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขนม ลินนะคะนี่ค่ะ เป็นอย่างเงี้ย ได้แค่นี้ ขนมรัว ขนมพระมหากษัตริย์นะคะ ของฝรั่งเศสเนาะกาโต้รัวสีซ่าเนาะ อืม ส่วนประกอบก็มีแป้ง มีเบลเอ้ย มีเอ่อเขาเรียกว่าเบลเบลอืมอะไรนะเบล อืมเบอร์ไอ้นั่นค่ะ เนยค่ะ แล้วก็มีน้ำตาล มีส่วนประกอบเรียบร้อยค่ะทำง่ายๆค่ะ แป้งก็ซื้อมา แล้วก็ลงไปในแมคโครเลยค่ะ Moi, je crois c'est avec l'île, c'est mieux. C'est facile. ลิ้นลุยเอาไปเอาไปละมาตัว เอาไปเจอเม็ดเอาลิ้นกับซะ เม็ดเอาไปละมาปอกปักตีกับซะ ซีซี นี่ค่ะก็ตั้งไอ้นี้ไอ้ไมโครเวฟเอ่อ เอ่อไมโครเวฟไว้ค่ะสองร้อยองศา ทำร้อนสองร้อยองศานะคะเซลเซียส ค่ะที่ที่ปั่น อืม อ่ะแป้งก็มันจะแป้งทับ อืม <laughs> เล่นละปะ ละ
Non, mais
อ่ะ
intéressant.
อ่ะฮะ พ่อครัวหัวป่า <laughs> เชฟเชฟเชฟกาโต้เชฟ cuisine
Ouais.
เชฟ เชฟค่ะเชฟ เชฟฝรั่งเศส <laughs> เชฟฝรั่งเชฟฝรั่งเศส อืม C'est pas grave, laisser comme ça, c'est pas trop trop, c'est pas grave. Après nous manger farine, croquer farine กินแป้งเอาเนาะที่รัก ที่รักกินแป้งเอา แล้วก็ก็มีถั่วเรียบร้อยนะ C'est quoi déjà cacahuètes dedans tout c'est ça อืมมีแป้งมีถั่วเรียบร้อยค่ะ มีส่วนผสมเรียบร้อย อร่อยมากกรอบมาก ค่ะ เดี๋ยวจะเวลาสุกเดี๋ยวจะทำให้กินนะอีอังกอร์อีพี่ อืม คนให้มันหมดนะคะ แป้ง แป้งขนมฝรั่งเศสเอ๊ะคริง เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่นี่ละเชียงเดดองเนาะเม็ดเดดอง
Mm.
อ่ะเอาเอาหมาใส่ ลูกหมาน้อย อืม เดี๋ยวไปใส่ไมโครเวฟ น่าทานมากนะคะ ขนมลัวค่ะ ลัว
Mm.
ขนมลัวแปลว่าพระมหากษัตริย์ king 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 ภาษาอังกฤษเรียก king เนาะบ้านเราพระมหากษัตริย์ พระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินนะคะ
Ah, non.
อืมใช่บงอะไร mets ici dedans กุปโอกุโตไอหากรรไกรก่อนนะคะ ตัดกรรไกรก่อนจ้ะกรรไกรตัด farine Mets dedans ไว้มีเยอะกะเชเฟเม <laughs> กะเชเฟเมนี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้
Ah,
อืม
comment on
เออ la farine là ตรงนี้เอ่อ déjà parti après je fais mais comme ça après je fais à côté non c'est ça
Mm.
après je déjà où plateau oh je mets comme ça อืมโอเค แล้วก็ฝาปิดแล้วค่ะ แล้วก็จับจีบนะคะพรุ่งนี้จะได้รถรถแล้วนะคะ เที่ยงได้ใบขับขี่เดี๋ยวได้รถค่ะ ซื้อเบนซ์คลาสบีเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะวิดีโอพรุ่งนี้เอาล่ะเอาไปจะห้ามัดกับไปกับซ่ากับซ่าเนาะ
Ça?
เฮ้ยบงนี่ค่ะ ช่วยกัน ช่วยกันนะคะ จะเฟชุลีตัว
Mm.
ตัวจะเฟ
Ouais.
บัสจะวิละมาอินมาเออจะเฟไทยชุลีมีเยอะเบเคฟคีซีนครับ สวยมากค่ะค่ะค่ะสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้สวย เอาไปใส่ เอ่อ
D'accord.
เอ่อไมโครเนาะใช่ป่ะเจะบงไมโครเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะใส่หอยไปด้วยจะเอาไปจะเม็ดวิดอังบามัว วิดเว้ยวิดอังบา
Ah ouais? Escargot?
เฮ้ยค่ะขนม เอ่อลัวค่ะ พระมหากษัตริย์ค่ะ <laughs>
Là.
Escargot dans la nacelle ici.
Où?
Là, dans ici. อืม Je coupe pour moi ค่ะ
Mais combien?
ฮะ Où met où combien met tout.
C'est tout?
Ouais, après c'est mort après pas peut-être bon ou pas bon, on sait pas les faut mettre tout dedans. แล้วก็อบหอยไปด้วยค่ะ หอย C'est quoi escargot avec blé เหรอ C'est quoi dedans? หอยทากเนาะอ่าเบลเบอร์
Mm.
เอ่อผักชีเบเบอร์แล้วก็ผักชีนะคะ อร่อยมากค่ะ หอยฝรั่งเศส Comment s'appelle en français? Beurre เอ่อ with เอ่อ
Escargot.
Escargot avec ผักชีอะไรผักชีชอบกินหน้าเทศกาลแต่ลืมกินไม่เป็นไรกินวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ ทุกท่านไว้เมตดู comme ça à côté อาเพซิโนเลโมนี่ค่ะ จะเอาไปเข้าอบในขนมด้วยดอกค่ะ ข้างบนขนม อืม อืม C'est l'hiver les pas mort c'est l'été déjà mort. <laughs> Voilà. โอ้ย mettre เอาไป mettre à côté comme lève comme ça เนาะ lève à comme ça จะปื้อ mettre à comme ça. Voilà. เนาะ Comme ça c'est pas grave. Oh, c'est pas voilà. C'est c'est pas grave. C'est bon. ค่ะเดี๋ยวก็เข้าเตาอบเลยนะคะหอยอร่อยมาก โอเค โอเค C'est bon. โอเค bye bye chérie โอเค bye bye ขอบคุณค่ะ Voilà.